สปาเกตตี้กัน โอ้น่ากิน น่ากินเวอร์ หน้าตาดีอ่ะ อร่อยแล้ว
50 บาท น่ากินจังเลย
ทานด้วยกันไหมคะ
어두운 불빛 아래 촛불 하나 와인잔에 담긴 약속 하나 항상 너의 곁에서 널 지켜줄 거야. 날 믿어준 너였잖아.
ตอนนี้เราถึงแล้วนะคะที่แคมป์ ตาแจ้แคมปิ้ง อยู่ที่อำเภอโพธารามนะคะ ติดกับแม่น้ำแม่กลอง ริมน้ำเลย ให้ดูบรรยากาศนะคะ เขาก็เหมือนจะมีแบบพาย SUP board นะคะ ให้แบบ
ที่ตรงกลางก็ได้นะเนี่ย
พายเล่น ให้เราเป็นโจรสลัดนะคะวันนี้
I believe.
안긴 너의 미소가 영원히 빛을 잃어가지 않게.
Cause your love
Love is so sweet, you are my everything.
น่ากลัวกว่าจระเข้อีก
ชัยสุรินทาบูรณ์
นี่นะคะ วันนี้นะคะเราจะทำเมน
คุณคูงพลแสงพิทักษ์ครับ
สปาเกตตี
คุณคงพ้ลแสงพิทักษ์ครับ
ซอสเห็ดทรัฟเฟิลนะคะ ใส่เห็ดเชอร์ปิยองกุ๊กกุ๊ก
คุณวีรกิจละหงครับ
แม่ใครเนี้ย แล้วก็จะมีไก่ 5 ดาวนะคะไก่5ดาว
คุณวีรกิจละหง
แล้วเราก็จะมาหมักเนื้อกันนะคะ
คุณนฤมล
อันนี้เป็น
ขำอินครับ
สันนอกโคขุนนะคะ เดี๋ยวเราจะหมักด้วยซอสตอสนี่นะคะ
คุณนฤมลขำอินครับ
เป็นซอสอเนกประสงค์นะคะ หมักได้ ปรุงอาหารได้
คุณณัฐนนท์เต็มชุ่มครับ
หมักซอสไว้ก่อนนะคะ
ครับผมคุณพรชนก พราวันครับ
เอา <laughs> ยังไม่ได้เปิด เล่นตลกไปเนี่ย
คุณพรชนก
เราเนี่ยเรา
พรา คุณจิรพัฒน์สงวนตั้งครับ
หอมมากซอสตอส
ครับผม
อเนกประสงค์นะคะ
คุณ
เวลาไปแคมป์สะดวก
ทัพมนวัน เติมสายทองครับ
หมักไปเลย แล้วก็เกลี่ยๆหน่อย
ครับผม
ให้เข้าเนื้อจิ้ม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 แล้วก็ปิดไว้ก่อนนะคะ
คุณสุพิชชาบริสุทธิ์ครับ
เดี๋ยวเราค่อยมาย่างกัน
คุณขาทัพทิมครับ
นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำอาหารกันนะคะ โดย เราจะทำสปาเกตตี้ก่อนนะคะ ต้องกินหนักๆก่อน มื้อกลางวันเราไม่ได้กิน 5 โมงเย็นแล้ว จะหั่นเห็ดแชบิยองนะคะ หั่นเป็นแบบนี้เลย เหมือนรายการอาหารเลยอะ ไม่เหมือนรายการเที่ยวเลย นี่น่ากิน เห็ดดอกใหญ่ๆ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำสปาเกตตี้กัน ไม่มือ ต้มน้ำให้เดือดก่อนนะคะ ร้อน น้ำเดือดแล้ว เดี๋ยวเราใส่เส้นสปาเกตตี้ลงไป
ใส่โรยแบบนี้ ปลาก็ปลาเสียบไม่รู้เลย นี่พวกไป
ต้มไปเลย กี่นาทีอ่ะ
มา
ต้ม3 นาทีอะ เส้นจะสุกแล้วนะคะ
กินแถวหมูกระทะไง
อ่ะ ต่อไปนะคะเรามาผัด ซอสกันนะคะ เราใส่น้ำไปนิดนึง
พ่อยัง
นิดนึงนะคะ นี่เลยซอสทรัฟเฟิลนะคะ ดูสิจะออกมารสชาติไงเราก็ไม่เคยกินเหมือนกัน
ทัฟเฟิลเหรอ
อุ้ย หอมทรัฟเฟิลเลยอ่ะ
อ้าว แล้วมันก็เขียนอยู่ครับก็
ใส่เยอะๆเลย เราชอบทรัฟเฟิลมาก
ใส่แม่งหมดนั่นแหละ
นี่นะคะ แล้วเราก็ใส่เห็ด ลงไป ใส่เห็ดเยอะๆเลย น่ากินเวอร์ หน้าตาดีอ่ะ
ทำอะไร
รอให้มันเดือดนะคะ ปุดๆหน่อย
หยิบ
ต้องเปิดไฟเบาๆนะคะ ไม่งั้น เดี๋ยวมันจะไหม้ เราขอชิมนิดนึง ต้องเพิ่มรสชาติอะไร
ใส่ก่อนเนาะ
อร่อยแล้ว
50 บาท
เปรี้ยว ใส่นี้ แม็กกี้นิดนึง
น่ากินจังเลย
ทานด้วยกันไหมคะ
<laughs> ขอบคุณนะครับพี่ขอบคุณครับ
เดี๋ยวชิมกันนะคะ อร่อยมาก เฮ้ย อร่อยอ่ะ กินได้เลย เดี๋ยวรอให้สุกหน่อยนะ เอาไปเป็นน้ำราดสเต็กได้เลยนะคะเนี่ย แปลก
รายการอาหารเนี่ย
น่าจะเป็นรายการอาหารแล้วนะคะ ไม่ใช่รายการท่องเที่ยว เห็ดสุกหรือยังอ่ะ เราไม่รู้ว่าเห็ดมันสุกยัง ยัง เห็ดมันสุกยากเหรอ
แบบหนึ่ง
อ่ะ เป็นเมนูแคมป์ที่ง่ายมาก เดี๋ยวเราชิมเห็ดก่อน ร้อนไหม ได้แล้ว แล้วก็ใส่เส้นสปาเกตตี้ไปเลยจ้ะ ดูดีอ่ะ เตรียมจานรอเลยจ้ะ
เด็ดใบโหระพามา
น่ากินไหมดูดิ ดูดิ ไป
เอาแล้วดับไฟเดี๋ยวนี้
ย่างเนื้อกันต่อ เนื้อมันใหญ่อ่ะเราต้องในการเกี่ยวอ่ะ
ในการเกี่ยวในการตัดอะ ตะเกียบนี่
กินฉุนมาก
บอกแล้วว่าตะเกียบ
มีเดียม
เนื้อ ก็หมกไปบนเห็ดแบบนี้เลย
แล้วก็ไม่สุก
สุกสิเดี๋ยวความร้อนก็ระอุขึ้นมา ลองชิมเนื้อสิ ชิมเนื้อก่อนหนึ่งชิ้น หวานมาก เสร็จแล้ว อันนี้สปาเกตตี้เห็ดทรัฟเฟิลนะคะ แล้วก็ เนื้อโคขุนย่าง แล้วก็มีไก่5ดาว <laughs> ชิมเห็ดทรัฟเฟิลกันนะคะ เฮ้ยเส้นเกาะกันแล้วเนี่ย
เอาอะไรนั่นนี่ไปไหนอ่ะ ต้องจิ้มมาใส่หน่อยสิ
เห็ด อร่อยอ่ะ เหมือนไปกินที่โรงแรมเลย ทำเองก็ได้151บาท เอ้ย130บาท เห็ดค่าเห็ดอีก20บาท
จออ่ะ
อร่อยจริงๆอ่ะ
อืม
นะ
จอ
เนื้อโคขุน เนื้อโคขุนนะคะ
จอ
อร่อยซับซ้อนมากก็ถ่ายคลิปอ่ะ เลิศ
ฉันเพิ่งค้นพบว่าความรักมันจะเป็นแรงกระตุ้นใจ
ตอนกลางคืนตอนเย็นก็ต้องสวดนะ
ให้อยากทำอะไร ที่ดี
นะคะ
และก็เพิ่งรู้ว่าใจฉัน
ตาแจ้ริเวอร์แคมป์ ยืนล้างจานแบบฟินๆ
วันนี้
เดี๋ยวเราซ้อมล้างมือก่อนนะ
เพราะเธอ
ทำกับข้าวมาเราต้องล้างมือ
เธอ
ดูดิกับวิวอันเนี้ย
กุมหัวใจฉัน
ดูดีไหมคะ ไม่ดูดีกว่าเนาะ
ฝากเธอไว้อีกวัน
ล้างมือให้สะอาดนะคะ Social Distancing
แต่เธอยังไม่มีใคร
ริมน้ำค่ะไป
ไม่นะ
เดี๋ยวเราพาไปดูตรงริมน้ำนี่นะคะ เขาจะทำสะพานไว้ให้เนี่ย สะพานท่าน้ำนะคะ ให้คนได้เดินเล่นแล้วก็ถ่ายรูปกัน เป็นสะพานไม้ไผ่นะคะ แน่นหนา แน่นหนาอยู่ ฮะ
ฉันก็รู้แล้วว่าเธอรู้
อะไรคือ
มองดูคงเข้าใจ
ตอนเช้าว่าเหมือนดูในเพจนะ ว่าจะมีเหมือน พระอะมาบิณฑบาต
ที่ไม่ค่อยรู้มันเป็นฉัน
พายเรือมาแล้วก็บิณฑบาต
ที่มันยากเกินจะห้ามใจ
เราก็มาใส่บาตรได้
ที่มันคอยลอย
ตอนกลางคืนน่าจะสวยระวังนะ มันแบบว่ามันมีแบบ
นี่ไง
เหมือนจะแบบยุบยุบนิดนิด
นี่ไง ที่กุมหัวใจฉันอยู่ ยังอยู่กับเธอใช่ไหม
ชมบรรยากาศรอบๆ
ก็ฝากเธอไว้อีกวัน อย่างนี้ก็รบกวนละกัน คงไม่เป็นภาระนะถ้าเธอยังไม่มีใคร
ถือเพื่อไว้
ก็ฝากใจไว้ในนั้น สมมตินะเธอว่าวันหนึ่ง เธออยากเก็บมันไว้แล้วฉันจะให้เลย
นี่นะคะ ตอนนี้เรากำลังจะกลับบ้านกันแล้ว เดี๋ยวเราไปเดินชมบรรยากาศก่อนกลับนะคะ ไปชมบรรยากาศกรุบกริบกรุบกริบ
กุมหัวใจ
โอ้แดดแรงจังเลย
อยู่กับเธอใช่ไหม ก็ฝากเธอไว้อีกวัน อย่างนี้ก็รบกวนละกัน
อยากนั่ง
คงไม่เป็นภาระนะถ้าเธอยังไม่มีใคร ก็ฝากใจไว้ในนั้น สมมตินะเธอว่าวันหนึ่ง
ดูดิ และเราก็ขอจบทริปการท่องเที่ยวนี้ไว้ แต่เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเรามารอชมพารวยจะพาเราขึ้นไปจุดสูงสุดได้ไหม และทุกคนอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ ช่องเกิดมาต้องเที่ยวด้วยจ้ารอบหน้าเราจะพาไปเที่ยวที่ไหนนะคะ โปรดติดตามไว้เลยนะคะ รับรองสนุกแน่ ไปละจ้า บ๊ายบาย พารวยเธอ the best มาก
แจ๋วมาก เหลือๆพลังเหลือๆ
พารวยเธอแจ๋วมาก
ปิดกระจกเลย
บ๊ายบาย นอนแล้วจ้า ไป
ดูหนทางดิดูนี่น้อง